เปิดนินทาว่าใครอยู่ไม่รู้หันมา ไลฟ์สดเปิดไปเลย แล้วก็ผิด มีการถามนะมีใครได้ยินไหมว่าแต่คนดูอะเต็มเลย
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด แต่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 
อันนี้มันกอไผ่หน่อไม้ใช่ปะ
ไม่มีหน่อไม้
มันก็หมายมันก็เป็นหน่อไม้ทุกอันไม่ใช่เหรอ
มันมีหน่อไม้ด้วยกอแบบนี้
ไปหาหน่อไม้กัน มี
น่าไปขุดกินไหมวะ
หึ
มันโตหรอก
หน่อไม้
มาจ้า <coughs> พูดเพลงดับเลยสวัสดีจ้า ลูกค้าช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะสิบแปดคนดูแล้วจ้า ใครที่อยู่หน้าไลฟ์สดลูกค้าช่วยกันกดไลค์กดแชร์
นี่มันแสงสวยอ่ะ
สวัสดีพี่คนเดินทางค่ะ
เออรถสวย
สวัสดีพี่ธนพัฒน์พี่สมรพี่ธนพัฒน์
นี่รถกระบะสีขาวนะคะเมื่อกี้ขาว
พี่วิการดา อุ้ย สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ยี่สิบเจ็ดแล้ว
ยี่สิบเจ็ดท่านแล้วอุ้ยยี่สิบแปดท่านแล้วอ่ะ
สวัสดีคนดูทุกๆท่านนะคะ วันนี้ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ มีกลุ่มลงกลุ่มไม่มีกลุ่มลูกค้าเปิดสาธารณะ แล้วก็แชร์ไปที่หน้าเฟซได้เลยนะคะ
ใช่
วันนี้ใครฝากเบอร์มา
ใช่
เอาไปเลยค่ะ โปรแถมเงินกลับบ้าน
เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้ง
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สูงสุด สองหมื่น บาทนะคะ วันนี้ใครอยากได้รีบจับรีบจองโปรโมชั่นพิเศษของเราไปเลย
ถูกต้องฮะ
นะคะผมอ่ะรีบเลยลูกค้าขาให้ทันให้ไวใช้เงินดาวน์แค่เก้าบาทเท่านั้นฟรีทุกค่าดำเนินการค่าจัดค่าโอนภาษีพรบเราเก็บรายละเอียดรอให้ก่อนวันปล่อยแน่นอนค่ะคุณพี่วันนี้ยี่สิบหกคนดูนะคะรีบฝากเบอร์โทรติดต่อขึ้นมาเลย
อืม
โอ๊ย ฉันก็ไลฟ์สดอยู่ไหม เป็นห่วงแหละน้องเป็นห่วงนะคะอ่ะลูกค้าค่ะวันนี้ใครเข้ามาแล้วนะคะอยากมีรถใช้เก๋งกระบะเจ็ดที่นั่งอีโก้คาร์นะคะมีให้เลือกทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะคะวันนี้ใครสนใจเก๋งเนี่ยเราเริ่มต้นผ่อนที่ สามพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับรถเก๋งกระบะจะเริ่มต้นที่ สี่ถึงห้าพัน บาทขึ้นไปค่ะและแต่รุ่นและแต่ยี่ห้อเลยนะคะผมวันนี้ใครสนใจเบอร์โทรติดต่อมาเลย
ใช่ค่ะ อ่าพี่อะไรนะพี่สมรเหรอใช่ปะ
แล้วก็เอาอันนี้ไปกินนะนะว่าสวยนะ
พี่สมรมาแล้วหนึ่งสิทธิ์ค่ะนะพี่สมรมาแล้วหนึ่งสิทธิ์ลูกค้าขาให้ทันให้ไวเราเปิดโปรโมชั่นให้แค่หน้าไลฟ์สดเท่านั้นค่ะ
มาแล้วจ้าพี่สมรมาแล้ว ใช่แล้วนะฮะ
วันนี้นะลูกค้าขารีบจับรีบจองนะคะโปรโมชั่นดีๆเปิดให้แค่หน้าไลฟ์สดเท่านั้นนะคะการรับประกันสูงสุดถึง สิบสอง ปี หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรค่ะดูแลกันไปยาวๆเลยซ่อมฟรีเครื่องเกียร์กล่อง ECU นะมี call center ดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะและอู่ในเครือทั่วทุกจังหวัดในประเทศไทยเลยลูกค้าขา
ใช่แล้วจ้าอุ้ย
นะสวยจังค่ะพี่ภาคินรถแน่นบ่ละอาย
กินไปแล้ว
รถแน่ๆค่อยว่า
กลับไปแล้ว
อ๋อใหม่ดิ
รถแน่ๆนะคะลูกค้าขานะพี่โบมาแล้วอีกหนึ่งสิทธิ์ค่ะนะคะพ่อหนุ่มบาร์บีคิวบอกว่าพี่ครับผม
ไม่ได้ พูด ไม่ได้
ไอ้นี่ไม่ไม่มี
สอบถามไปแล้วไม่ผ่านครับนะคะติดต่อกับทีมงานท่านไหนเอ่ยคุณพี่
ไม่ผ่านเพราะอะไร
พี่พ่อหนุ่มไม่ผ่านเพราะอะไร เพราะติดเครดิตหรือเพราะอาชีพหรือเพราะอะไรเอ่ยคุณพี่ขานะคะวันนี้สอบถามกันได้นะคะลูกค้าขาติดต่อกับทีมงานด้านไหนนะคะ
เขาขายบาร์บีคิวด้วยนะ พ่อหนุ่มบาร์บีคิว
ใช่ฮะ
แจ้งมาหน้าไลฟ์สดได้เลยนะคะ
อ่ะมาได้เลยจ้า พี่หนุ่มเบอร์มาได้เลยค่ะ
มันไม่ค่อยได้ยินเสียง
ไม่ได้ยินนะ
เขาไม่ได้ชื่อหนุ่มหรือเปล่า
นั่น
พี่พ่อหนุ่มบาร์บีคิว นะคะอ่ะลูกค้าขาวันนี้อาชีพค้าขายออกได้นะคะ
เขาชื่อบาร์บีคิวหรือ
ค้าขาย
โทรบ้านเนี่ย
เขาชื่อคิว
อืม
ที่ว่าเขาชื่อบา
เขาได้ยินกันหมดแล้ว
เออพอละ เขาได้ยินสองคนนี้ไม่ได้ยินฉัน
<laughs>
นะค้าขายออกได้นะคะ ลูกค้าขามีหน้าร้านให้ไฟแนนซ์ได้ตรวจสอบนะคะ หรือใครค้าขายออนไลน์ก็ขอดูหน้าเพจนะคะ
ใช่
ดูบิลการสั่งของซื้อของสต็อกของนะคะแค่นั้นเองนะคะ
ใช่
ลูกค้าขาวันนี้ใครสนใจรีบกดฝากเบอร์โทรติดต่อมาเลยนะอย่าดูเป็นรถเก๋งนะคะเบอร์โทรติดต่อได้เลยนะจ๊ะไม่มีใครติดต่อมาเลยครับพี่สมรเดี๋ยวรอบนี้มีทีมงานติดต่อแน่นอน
ใช่ อุ้ย ใช่นะฮะรอรอนะ
แน่นอน
รอเลยคุณพี่ขานอนรอแน่ๆหยอก
อุ้ย
สวัสดีครับคนสวย
เหมือนตัวอี้มันอ่อนอะ
นะสวัสดีพี่ฉลองค่ะ
อืม ไม่รู้อะ
แชร์บอง
นะ
ให้เบอร์ไปแล้ว
แค่นั้นเลย
ให้เบอร์ไปแล้วไม่มี
ไม่มี
ยะ
ใครโทรมาเลย
ไม่มีคน
นะคะพี่ทำเท่าที่สู้ไหวนะคะ วันนี้พี่รบกวนขอเบอร์โทรมาเดี๋ยวเดี๋ยวประสานงานให้นะเดี๋ยวเดี๋ยวไป recheck ให้ว่าทีมงานท่านไหนนะคะได้เบอร์ไปก่อนหน้านี้
น้องหมดแรง
ใช่แล้วนะคะพี่สมรเดี๋ยวเราทีมงานติดต่อกลับนะจ๊ะ
นะคะ ที่พี่ให้ผมไปสอบถามเมื่อวานนะครับเรื่องมอเตอร์ไซค์ที่ติดแบ็ค
ฮะ
อ๋อติดแบล็คลิสต์
ลิสต์อ๋อติดแบ็คลิสต์กรณีแบ็คลิสต์นะคะลูกค้าขาแบ็คลิสต์นะคะถ้า ติดมาแล้วยังไม่ถึงเก้าถึงสิบปีนะคะลูกค้าขาจะต้องมีเงินดาวน์นะนะคะถ้ายังไม่ถึงเก้าถึงสิบปีจะต้องมีเงินดาวน์นะคะลูกค้าขาวันนี้
ใช่ค่ะ
นะต้องเข้าเงื่อนไขนะหรือถ้าอยากหรือถ้า แบบอยากแนะนำให้ใครมาซื้อให้เอ้ยพูดอย่างนี้ได้ไหมนะกลางไลฟ์สด นะคะลูกค้าขาหรือถ้าอยากได้ข้อแนะนำอื่นๆนะคะโดยที่ไม่ได้แบบ
ใช่แล้วนะคะ
จะพูดไงดีพี่ฝากเบอร์มาใหม่นะคะเดี๋ยวหนูให้ทีมงานประสานงานให้นะคะ
อ่ะใช่แล้วค่ะ
บางอย่างเนี่ยเราพูดหน้าไลฟ์สดไม่ได้นะลูกค้าขาเงื่อนไขทางออกนะคะพี่พ่อหนุ่มบาร์บีคิวเบอร์โทรติดต่อมาเลยนะคะเดี๋ยวหนูประสานงานทีมงานให้นะจ๊ะ
ใช่แล้ว ใช่แล้วฮะ อ่ะมาได้เลย
อ่ะมาได้เลยลูกค้าขาวันนี้ใครสนใจนะคะรีบกดฝากเบอร์โทรติดต่อเขาเล่นอะไรกัน
ใช่นะฮะ
นะรีบกดฝากเบอร์โทรติดต่อมาเลยคุณพี่นะคะถ้าวันนี้อยากได้รถใช้นะรีบทำเรื่องค่ะเรามีบริการเซ็นสัญญาถึงบ้านส่งรถถึงบ้านด้วยนะลูกค้าขาท่านใดอยากได้บริการดีๆแบบนี้เบอร์โทรติดต่อมาเลยนะจ๊ะ
ใช่แล้วจ้า สวัสดีพี่เลียวไผ่ด้วยนะคะอ่ะยี่สิบสี่คนดูใครยังไม่ฝากเบอร์
สวัสดีค่ะ
ฝากเบอร์ได้เลยพี่หนุ่มกดเบอร์โทรศัพท์สิบหลักได้เลยจ้า
พี่หนุ่มเบอร์โทรมาเลยพี่ทำเท่าที่สู้ไหวมาอีกหนึ่งสิทธิ์ค่ะ
อ่ามาแล้ว มาแล้วอีกหนึ่งสิทธิ์มาแล้ว มีเบอร์เพิ่มเติมไหมลูกค้า ยี่สิบเก้า คนดูนะคะ วันนี้ใครไม่ฝากเบอร์เสียโปรโมชั่นเลยนะ
ต่างจังหวัดออกได้นะลูกค้าขาต่างจังหวัดเนี่ยเรามีบริการเซ็นถึงบ้านส่งรถถึงบ้านนะคะวันนี้ใครอยากได้รับการบริการดีๆจากตั้มพีพีคาลูกค้า
ใช่
หลังมันคือยังใส่ดีแล้วแล้ว
สามารถฝากเบอร์โทรติดต่อหรือ ไอดี ไลน์ขึ้นมาหน้าไลฟ์สดได้เลยนะคะหวัดดีจ้าแม่ค้านะสวัสดีคุณพี่อัศวินนะคะชินใหม่ด้วยนะจ๊ะ
ใช่นะคะ ใช่แล้วจ้า
ต่างจังหวัดออกได้นะลูกค้าขาเดี๋ยวจะบอกว่า ตอนนี้ลูกค้าต่างจังหวัดเราเยอะมากๆนะคะ เพราะว่าเราวิ่งเซ็นถึงบ้านส่งรถถึงบ้านนะคะ แล้ววันนี้บริการดีๆค่ะ ฝากเบอร์วันนี้ได้โปรแถมเงินกลับบ้านไปเลย หมื่นห้าพัน บาท โดยที่ไม่เสียเงินจอง ถ้าลูกค้าอยากได้โปร สองหมื่น บาท ลูกค้าจองมา หนึ่งพัน บาทพอนะคะ แล้วเงินจองเราคืนให้ในวันรับรถค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
พรุ่งนี้จะไปเซ็นสัญญา โอเคเลยคุณพี่ขามาเจอมาเจอกันด้วยค่ะ
โอ้ ยแจ่มว้าวไปเลย ใช่แล้วนะคะอ่ะลูกค้าใครยังไม่ฝากเบอร์พี่อัศวินฝากเบอร์โทรได้เลยนะครับ
ใช่เบอร์โทรติดต่อมาเลยลูกค้าขาอย่าปล่อยสิทธิพิเศษให้หลุดลอยไปนะคะ วันนี้ถ้าสนใจ
ใช่แล้วนะฮะ
ลูกค้ารีบฝากเบอร์โทรติดต่อเลยนะคะ วันนี้เปิดบริการดีๆให้ลูกค้าขาแถมเงินกลับบ้านด้วย ไม่ต้องใช้เงินดาวเยอะค่ะ ลูกค้าขานะซื้อที่อื่นลูกค้าถ้าถ้ามีเงินแสนก็มองไปทางอื่นก่อนก็ได้เด้ออายนะคะแต่วันนี้ถ้าไม่อยากเสียเงินดาว
ใช่แล้วนะ
อย่าเอาเงินเนี่ยไปลงทุนต่อนะคะ ในอาชีพในกิจการนะคะ หรืออยากเอาเก็บไว้เป็นเงินก้อนเงินเก็บของเราลูกค้าขาวันนี้ใช้เงินดาวแค่เก้าบาทพอนะจ๊ะ
ใช่แล้วนะจ๊ะอ่ะพี่วิจารณ์เบอร์มาค่ะ พี่เท่าที่สู้ไหวพี่โกนะคะวันนี้ใครที่สนใจนะคะ แล้วอยู่หน้าไลฟ์สดฝากเบอร์ได้เลยจ้า
ฝากเบอร์ได้เลยค่ะคุณพี่
เฮ้ยพี่พาคินบอกว่าไม่มีแฟนออกรถได้ไหม
ผู้ใดเนาะ
พี่พาคินค่ะ
มาแล้วหมัดไม่เหมือนกัน
ไม่มีแฟนลูกค้าก็จะ
หมัด
ลูกค้าขาไม่มีแฟนออกได้นะคะ วันนี้ไม่มีแฟนออกได้นะคะ วันนี้นะถ้า
ดูดิอะไรกัน
ลูกค้าอยากมีรถนะคะ ถ้าลูกค้ามีรถปุ๊บลูกค้าหาแฟนได้ง่ายเลยนะ
ใช่
นะคะรีบเลย
เรียบเลยนะอะไรเนี่ย พี่
โอ้โห
ลำสันเหรอ ลำสันอยากทราบรายละเอียดก่อนได้ไหม พี่ก็ไม่รู้โทรมาเปล่าบางครั้งทำงานไม่พกโทรศัพท์ครับ พี่ติดตามตลอดมีเบอร์ให้พี่สอบถามได้ไหม
พี่เอาหนูขอ
ไอดีไลน์
ไอ ดี ไลน์ ได้ไหม ถ้าพี่ไม่สะดวกเบอร์โทร
ใช่
พี่เอา ไอ ดี ไลน์ มาเดี๋ยวหนูให้ที่ปรึกษาได้งานขาย add ไลน์ไปแล้วถ้าพี่สะดวกเนี่ยเดี๋ยวพิมพ์คุยกันก็ได้ หรือถ้าสะดวกโทรก็โทรหาทีมงานของเราได้เลยนะคะ แต่ว่ามี ไอ ดี ไลน์ ไว้ก็ดีนะจ๊ะ
ใช่แล้วพี่พาคินมาอีกหนึ่งสิจ้า
จ้าขอบพระคุณจ้าบ่มีแฟนก็ออกได้เด้อค่ะ เดี๋ยวพอมีรถปุ๊บมีแฟนเลยทีนี้
ใช่
เพราะว่ารถดูดดูดแฟน
ฮะ
อันนี้
เลิศดูดูดแฟน
นะ
แต่ข้างในไม่ค่อยรู้
ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะรีบฝากเบอร์โทรติดต่อมาเลยนะคะ หรือถ้าอยากเอ่อได้คำแนะนำอยากมีที่ปรึกษาไว้ก่อนนะคะอ่าเบอร์โทรหรือ ไอ ดี ไลน์ มาก็ได้ปรึกษาสอบถามล็อกสิทธิ์ล็อกโปรโมชั่นอะไรสดไว้ก่อนสะดวกเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ พี่ล่ำซันนะคะ เบอร์โทรเอ้ยขอ ไอ ดี ไลน์ มาเลยนะจ๊ะให้อย่างค่ะคุณนติมาอยู่
ใช่ฮะ
นี่แหละ
เขาก็บอกว่าให้
ฮะนี่แหละ นี่แหละ
ให้
เออ
ใช่
อ๋อบ่เอาบ่เอาบ่เอาจ้ะเอื่อย
อ๋อสวัสดี
อ๋อ Hi H I นะคะ คุณนติมานึกว่าให้อย่างค่อยนะคะ
คิดว่าให้อะไรใครเอาไหมเอาไหม จะไปบอกเขาทำไมเด็กก็รู้
นะลูกค้าค่ะอ้าวเบอร์โทรติดต่อมาเลยนะคะสามสิบท่านสามสิบคนดูวันนี้นะคะอยากทราบรายละเอียดอยากดูรุ่นรถที่นี่กว่าสี่ร้อยคันนะลูกค้าค่ะเก๋งกระบะเจ็ดที่นั่งนะคะ มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะคะผม
ใช่ โอเคโอเค โอเค
วันนี้เดี๋ยวฉันจะบล็อกความคิดเห็นเขาเดี๋ยวก่อน
อ่ะ
แบนออกจากเพจ
สามสิบเอ็ดคนดูนะมาได้เลยนะคะสวัสดีพี่ช่อฟ้าพี่ช่อฟ้าฝากเบอร์คุณนัทติมาฝากเบอร์ค่ะพี่รามเซนพี่นัทพงศ์นะคะวันนี้ฝากเบอร์โทรได้เลยจ้า
กราบสวัสดีพี่อู๊ดเมืองนนท์ด้วยจ้า
ฝากเบอร์แล้วได้อะไร ฝาก ขนาดฝากใจยังไม่ได้อะไรเลย
สวัสดีจ้า อะไรวะ
อยากอยากกลับบ้านเลย อยากแคปชั่นลงฝากเบอร์แล้วได้อะไร ขนาดฝากใจยังไม่ได้อะไรเลย สั้น
ขอส่งน้องกลับห้องแป๊บหนึ่งนะคะลูกค้าค่ะ
ไม่อยากคุยด้วยแล้ว ไม่อยากคุยด้วย
อ่ะพี่อุ้ยบอกว่าสวัสดีครับคนสวย
สวัสดีด้วยจ้า
รถตู้ทึบ
สวัสดีค่ะรอรับรถแล้วค่ะวันพุธอ่ะพี่ช่อฟ้ารอรับรถแล้วนะ
จ้าได้รถตำรวจ
รอรับรถแล้วนะจ๊ะรถตู้ทึบก็มีนะลูกค้าค่ะ
รถตำรวจ
ตู้ทึบก็มีด้วยค่ะนะคะรถตู้ทึบ คุณนัตติมาเดี๋ยวฉันจะบล็อกคุณจริงๆแล้วนะ
เออ
อยู่ๆก็มารถเอี่ยงค่ะ
รถ ตู้ทึบ
มีค่ะเจนัทอยากได้รถตู้ทึบนะคะกิจการขายตูดเป็นอย่างไรบ้าง
ตูดไก่
ตูดไก่
ตุดตอนนี้เอ้ยไม่ได้ต้องถึง
อ่ะลูกค้าสามสิบเอ็ดได้สามสิบเอ็ดก็ดูใครที่ดูอยู่หน้าไลฟ์สดตอนนี้ยังไม่ฝากเบอร์ลูกค้าฝากขึ้นมาใหม่ได้เลยนะคะเราเปิดสิบเปิดโปรโมชั่นพิเศษให้สำหรับ
ฝากมาเอง
ใช่
ลูกค้าท่านสำหรับลูกค้า
หลุดค่ะ
ใช่ลูกค้าท่านใดอาชีพค้าขายออกได้นะคะมีหน้าร้านให้ไฟแนนซ์ได้ตรวจสอบนะคะหรือว่าหน้าเพจนะคะออกได้นะจ๊ะนะคะถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งจะไปซื้อสดเลยค่ะ
ใช่จ้า โอ้โห ปังไม่ไหว
พี่ใบตองใบตองนะคะมื้อนี้เอื่อยจ้ามื้อนี้ขอให้ได้ขอให้โดนด้วยค่ะสี่โมงเย็นนะคะ
แม่หนูก็พูดแบบนี้ยังไม่ถูกเลย
สี่โมงเย็นคุณพี่นะคะเดี๋ยวรุ้นเดี๋ยวรุ้นเดี๋ยวลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะแต่วันนี้ถ้าพี่ฝากเบอร์มาพี่ไม่ต้อง
ก่อนหน้านี้กูกูกูร้องอะไร
ลุ้นอะไรเลยนะคะใช้เงินดาวน์แค่เก้าบาทได้โปรแถมเงินกลับบ้าน
กูพูดอะไรนะที่กูร้องบอก อะไรวะ
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทสูงสุด สองหมื่น
อะไรวะ
บาทค่ะ
ฉันแสดง
นะพี่ใบตองถ้าอยากได้เงินไปลุ้นหวยต่อคุณพี่ต้องฝากเบอร์หน้าไลฟ์สดค่อยแล้วล่ะอ่ะเอื่อยจ๋านะคะวันนี้ไม่ต้องผ่อนแพงค่ะผ่อนเริ่มต้น
มาจ้ะ ใช่
สามพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับรถเก๋งเนี่ยรุ่งเรืองกิจค่ะ
มาจ้ะมีไหม
อย่างคะ อ่านรับงานให้หน่อยดิรับงานเชื่อมโลหะทุกชนิดอะพี่รับงาน
ทำไมอ่ะ
อยากได้ Fortuner ครับ
Fortuner มีค่ะ Fortuner มีค่ะของฉันมันไม่ขึ้นคอมเมนต์
เบอร์มาแล้วฮะ
เบอร์มาแล้วเหรอเบอร์มาด้วยเหรอ
ใช่เบอร์มาแล้ว
โอเคค่ะ Fortuner นะคะตอนนี้เนี่ยมีหนึ่งคันที่ยอดจัดเหลือ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะคะวันนี้ถ้าสนใจฝากเบอร์โทรติดต่อได้เลย
ไหนอ่ะ พี่ใบตองบอกสาธุ
นี่ไงพี่รับงานเพื่อโลหะทุกชนิด มาแล้วนะฮะ
นะคะเบอร์โทรติดต่อมาเลยของคุณโบไม่ขึ้น
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ขึ้น
เออศูนย์แปดศูนย์
iPhone ไม่ขึ้น
โอเคนะพี่ใบตองบอกสาธุ
บอกแล้วอย่าไปใช้มันไม่ดี
จ้า
โอเคโอเคนะฮะลูกค้ารีบเลยนะฮะ
ลูกค้าค่ะงวดนี้
ศูนย์หก
เก้าแปด
ห้า ศูนย์ ห้าเจ็ด
ห้าแปด เบอร์ใคร ยังไงอะ
โอ้ย มาฮะสามสิบสองคนดู
พี่ลำดวนบอกว่าขอดูซิ่ง
งวดนี้สามเจ็ด
แต่งซิ่ง
ใช่
รถแต่งซิ่งก็มีค่ะคุณพี่ลำดวนเบอร์โทรติดต่อมาเลยนะกระบะแต่งซิ่งหรือเจ้าเก๋งแต่งซิ่งจ้านะคะโอ้โห
อุ้ยมาแล้ว
พี่ดอมซานมาแล้วพี่มารินีมาแล้วนะคะมีกระบะผ่อน หกพันห้าร้อย ตลอดสัญญาไม่ครับพี่เลือกใครก็เจ็บนะคะเบอร์โทรติดต่อมาเลยชื่อเฟซก็แอบเจ็บอยู่แล้วค่ะ
ใช่
เลือกใครก็เจ็บ
เจ็บ พี่เลือกใครก็เจ็บเบอร์โทรติดต่อมาเลยถ้าอยากได้ผ่อน หกพันห้าร้อย ตลอดอายุสัญญาเบอร์โทรติดต่อมาเลยจ้า
เรียกใครก็เจ็บหมายถึง
มาจ้า มีไหมฮะลูกค้าวันนี้ช่วยกันนะคะ
เราเรียกเขาแต่เขาไม่เอาแล้ว
เราเจ็บเอง
อยากมี อยากมีรถใช้ลูกค้าต้องรีบนะจ๊ะ
ฉันขอเจ็บเอง พี่เลือกใครก็เจ็บมาเลยพี่มิตรนะคะชัยยะสมภามาแล้วจ้าลูกค้าขาหรือใครสนใจอยากสมัครในหน้ากับทางเต็นท์เราเรามีค่าขนมค่าน้ำซาให้นะคะลูกค้าขาแต่ค่อยบอกหรอกว่าได้เท่าใดต่อคันนะคะลูกค้าขาวันนี้นะคะเรามีค่าในหน้าให้ต่อคันด้วยลูกค้าขา
พี่มิตร เบอร์โทร เบอร์
ใช่
ได้เท่านี้แต่ไม่บอกว่าได้เท่าไหร่
มึง เฮ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยอะไรวะ
เฮ้ย
อุ้ยคุณพูดอุทานหน้าไลฟ์สดไม่ไพเราะเลย
บอกว่าจะเกี่ยม
อ๋อจิ๊กเยี่ยมเอ้ย
กูก็นั่งมองเนี่ยตั้งนานแล้วกูกำลังจะเรียกมึง
จิ๊กเยี่ยม
มึงฟังเสียงเลยเสียง หนูก็ฟังอยู่หนูก็ได้ยินอยู่
ลูกค้าคะต้องขออภัยคำอุทานทีมงานหลังกล้องด้วยนะ
ตกใจหมด
เขาบอกว่าจะเกี่ยม
คะ ขออภัยนะคะอ๋อมาดูจิ๊กเยี่ยม
พี่ลำดวนมาแล้ว
อ่ามาแล้ว
พี่ลำดวนมาอีกหนึ่งสิทธิ์แล้วค่ะ
อยู่หน้าเต็นท์
ไหนอะ
นี่ไงปอม
ใครนะ
พี่เลือกใครใจก็เจ็บเบอร์โทรติดต่อมาเลยจ้าอ้าย
กูตกใจจริงๆเลย
มื้อนี้ถ้าอายเหลือต่ำพี่ปีค่าเด้อค่ะอายบ่ต้องเจ็บใจเด้อค่ะมื้อนี้นะคะเราก็มีบริการดีๆหลังการขายให้แถมเงินกลับบ้านให้นะคะสูงสุด
กูก็มองกูแบบว่าคนพูดมันอยู่ไหนวะ
สองหมื่น บาทจ้า พี่เลือกใครใจก็เจ็บเบอร์
ใช่แล้วฮะ
ซื้อได้ค่าคอมปะพี่เลียว
โทรมาเลย ซื้อได้ค่าคอมป่าได้โปรแถมเงินกลับบ้านค่ะแต่ถ้าพี่สมัครในหน้าแล้วพาคนมาซื้อพี่ได้ค่า
ใช่ ไม่งั้นเขาไม่ได้ทำงานกันมา
แนะนำนะคะ เท่านี้
หนูก็ได้เท่านี้
ใช่นะเท่านี้เลย
หลักพันแต่ว่าเท่านี้
พี่เรียนเราก็ได้เท่านี้
ห้าบาท
ห้าร้อย
ว่าถึงแหมสู
เฮ้ยห้าพันอย่าพูดดัง อ๋อห้าพัน
นะได้หลักพันแต่ได้เท่านี้
ใช่
นะคะ
ถือว่าเยอะมาก
เยอะมาก
สวยพี่ใบตอง
นะคะสวยลูกค้ารถที่นี่สวยทุกคันนะคะต้องบอกก่อนเลยว่าเราช่วยดันทุกเคสด้วยนะคะดันทุกเคสก็คือว่าลูกค้าขาไม่ว่าตอนนี้นะคะคุณจะทำงานอาชีพอีหยังอยู่นะคะมีเอกสารยืนยันรายได้หรือมีหน้างานหน้าร้านให้ไฟแนนซ์ได้ลงตรวจสอบเนี่ยลูกค้าขาทีมงานเราช่วยดันเต็มที่อยู่แล้วนะคะที่นี่เนี่ยสายดันบอกเลยค่ะนะคะ
ใช่
ลูกค้าได้รถสวยๆไม่พอนะคะทีม
ดันโล
อืม
งานช่วยดันทุกเคสได้รับรถผ่านผ่านสบายแน่นอนคุณพี่นะคะเดี๋ยวตามตามงานไฟแนนซ์ให้ด้วยนะคะไฟแนนซ์ทำงานช้าเดี๋ยวที่นี่ประสานงานให้เลยนะคะไม่ต้องห่วงค่ะแต่ถ้าเอกสารลูกค้าครบเซ็นสัญญารู้ผลไปในวันนะคะแล้วก็รอไฟแนนซ์ลงตรวจสอบรอรับรถได้เลยนะจ๊ะ
ใช่ ใช่แล้วจ้า
นะไฟแนนซ์อนุมัติมาปุ๊บลูกค้ารอรับรถได้เลยเด้อค่ะ
อุ้ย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 
มีใครจะคอมเมนต์เพิ่มเติมไหมจ๊ะ
มีไหม
กระหลายแล้วเนาะ
พี่สปาร์กี้บอกว่า รถข้างหลัง
คันหลัง
ข้างหลัง
คันคันหลัง คันหลังก็เก่าค่ะคุณพี่ ข้างหลังนะลูกค้าขาเป็นรุ่นยังเนาะ น่าจะ รุ่นยังเนาะ
ป่าเขาบอกว่ารถข้างหลังสีขาว
คันนี้มันอ๋อน่าจะวีโก้
สวยนะ
ใช่ คันนี้นะใช่หรือเปล่าทำไมเขาเอาป้ายออกหมดเลย สวยนะคุณพี่คันนี้สวยมาก นะคะ มาจ้ะ
อุ้ยคนดูเยอะนะ สามสิบสามเนี่ย
คนดูเยอะแต่ว่าไม่มีใครคอมเมนต์
มีไหมลูกค้าสามสิบสามท่านนะคะช่วยกันคอมเมนต์นิดหนึ่ง มีไหมจ๊ะ
ทำไมเราเงียบจังเลย
อ่ะ
ใช่เพราะว่าลูกค้าไม่คุยด้วย
ลูกค้าค่ะเรา เราอยู่ในป่าใหญ่นะคะตอนนี้
อยู่ในป่าใหญ่
ก็ภายด้านหลังของค่อยภายด้านหน้าเบื้องหน้าของค่อยเนี่ยหรือว่าหลังกล้องเด้อค่ะก็จะเป็นป่าอเมซอนขนาดใหญ่ ซึ่งมีสัตว์นานาพันธุ์เด้อค่ะมีนก มีงู มีจิเกียม มี ตกโตข่อยกับบ่ฮู้อ่ะบ่มีเด้อค่ะตกโตมี นะคะวันนั้นเราได้ยินเสียงตุ๊กแกด้วย
ใช่แล้วก็ตกใจกับแม่
ตกโตก็มีตกกระจายก็มีเด้อค่ะ
ใช่แล้ว
เจ็ดที่นั่งผ่อนไม่เกินสี่พันมีไหมขอสี่พันได้ไหมพี่กิตติ อ่านว่าอะไรอ่ะโบอ่านให้หน่อยดิ
ใช่เหรอ
กิตติยศเหรอ
เกียรติยศหรือเปล่า
ใช่ไหม
กิตติยะจะไหนอะ
อืม
กิตยศ
อ่าพี่กิตติยศใช่ไหม
ใช่
ไม่กล้าออกเสียงเลยเบอร์โทรติดต่อมาเลยนะคะหนูขอเริ่มต้นที่ สี่พัน นะสำหรับเจ็ดที่นั่งนะคะ
ก่อนว่าอะไร กิตยะ
นะเจ็ดที่นั่งผ่อน สี่พัน เบอร์โทรติดต่อได้เลยจ้า
เบอร์มาได้เลยนะจ๊ะ
ใช่น่าจะเป็นอเวนซ่า
มีไหม
เนาะอเวนซ่าได้
ใช่
อินโนวาก็ได้ด้วยค่ะกระบะผ่อน สี่พัน มีไหมนะคะกระบะผ่อน สี่พันจะเป็นไททันเครื่องเบนซินนะคะไททันเบนซินผ่อน
ทำ อะไรข้าวโพด
สี่พัน นะลูกค้าขา นะคะพี่เลือกใครใจกระเจ็บมาแล้วจ้า
มาแล้วจ้าอีกหนึ่งสิทธิ์นะคะรีบเลย
เรารีบเลยดีไหมเราปิดสิปิดโปรโมชั่นเลยดีไหม
อ่ะ
ปิดเลย
อ่าลูกค้าขาให้สิบวินาทีสุดท้ายถ้าไม่มีใครฝากเบอร์แล้วเดี๋ยวจะปิดสิปิดโปรโมชั่นแล้วนะ
ไปแล้วนะ
วันนี้นะคะสามสิบท่านสามสิบคนดูนะคะไม่น้อยเลยนะลูกค้าขาแต่ไม่มีใครคอมเมนต์เราก็ปิดสิปิดโปรโมชั่นเร็วนะคะเพราะว่าเรานำเสนอโปรโมชั่นมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วนะคะกระบะผ่อน ห้าพัน มีไหมมีค่ะพี่ชินกรนะคะเกสรเบอร์โทรติดต่อได้เลยนะคะชอบอินโนวามาแล้วอีกหนึ่งสิทธิ์ค่ะกระบะผ่อน ห้าพัน มีปะครับนะคะพี่กฤษดาเบอร์โทรติดต่อได้เลยกระบะตอนนี้นะคะผ่อนเริ่มต้นที่ สี่ถึงห้าพัน บาทแล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อนะจ๊ะ
ใช่นะคะวันนี้เบอร์มาได้เลยจ้า
ใช่ พี่กฤษดาถ้าสนใจอยากได้รถกระบะในราคาโปรโมชั่นวันนี้พี่กฤษดาเบอร์โทรติดต่อได้เลย พี่ชินกรด้วยแล้วก็ลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ถ้าวันนี้อยากได้โปรแถมเงินกลับบ้านสูงสุด สองหมื่น บาท ลูกค้าเบอร์โทรติดต่อมาเลย ไม่ต้องใช้เงินดงเงินดาวค่ะลูกค้าขาใช้ดาวแค่เก้าบาทนะคะช่วยดันทุกเคสแน่นอน
ใช่นะฮะ
วันนี้ถ้าสนใจเบอร์โทรติดต่อได้เลย สนใจออกรถเงินเท่าไหร่ครับไททันแคปผ่อน สี่พัน นะคะ วันนี้ถ้าพี่ฝากเบอร์หน้าไลฟ์สดใช้เงินดาวแค่เก้าบาทนะคะเบ็ดเสร็จแล้วออกรถก็ใช้แค่เก้าบาทค่ะฟรีค่าจัดค่าโอนภาษีพรบค่ะเราต่อให้ก่อนวันปล่อย
ใช่ฮะ
เงินดาวนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าติดแบล็คลิสต์ไหมนะคะเท่านั้นเองลูกค้าขาวันนี้ถ้าทีมงานโทรกลับไปลูกค้าขารบกวนนิดนึงแจ้งข้อมูลที่เป็นจริงนะคะทีมงานจะได้หาทางแก้ไขให้ได้
ใช่แล้วค่ะ
หาช่องว่าลูกค้าจะไปไฟแนนซ์ไหนดี ถ้าติดตรงนี้ไปไฟแนนซ์นู้นดีไหมไปไฟแนนซ์นี้ดีไหมนะคะ ลูกค้าขาเบอร์โทรติดต่อมาเลยพี่กฤษดาก็มาแล้วนะจ๊ะ
อ่ะเบอร์มาได้เลย
นะคะอ่ะวันนี้มีใครจะฝากเบอร์อีกไหมถ้าไม่มีแล้วเดี๋ยวจะปิดสิบปิดโปรโมชั่นแล้วนะสามสิบหกคนดูนะฮะ
โอ้โหคนดูขึ้นเฉยเลย
ไททันแคปมาอีกหนึ่งสิทธิ์ค่ะคุณพี่
เบอร์มารัวๆไปเลยจ้า
ใช่ลูกค้าค่ะรีบเลยถ้าอยากได้ในราคาโปรโมชั่นลูกค้าสามารถฝากเบอร์โทรติดต่อหน้าไลฟ์สดได้เลยนะคะสามสิบแปดคนดู
เสียดาย เสียดาย
ทำไมคุณไม่ขึ้นหน้าใหม่อ่ะ
เสียดาย
อ่า
เผื่อมันมีแค่นี้ไง
นะฮะสามสิบหกคนดูเราจะไปดีไหมคุณคิดว่าไง
ไม่ดีสนใจไม่ครบไม่ดี เฮ้ย
อ่ะ
ฮอนด้าผ่อน สี่พัน บาทมีไหมครับมีค่ะนะคะพี่บังนะคะเบอร์โทรติดต่อได้เลยครับพวกคุณคุณพี่ปียพรค่ะ
คนขายน่ารัก
น่ารักน่ารักไปทิ้ง
น่ารักน่ารักไปทิ้ง
หรือว่าน่าน่ารักษาอุ้ยคุณโม
อ้าว น่ารักวิ่ง
นะอ่ะลูกค้าคะมีใครจะฝากเบอร์เพิ่มเติมอีกไหมถ้าไม่มีแล้วหนูจะปิดสิบปิดโปรโมชั่นแล้วนะจ๊ะ
ใช่บางบางฝากเลยบางเนี่ยคุณบางเนี่ย
บ้างไหน
บังนะครับ
บังนะครับนะคะฮอนด้าผ่อน สี่พัน เบอร์โทรติดต่อมาเลยจ้า
เบอร์มาจ้า
ลูกค้าเดี๋ยวจะมีรถเข้ามาใหม่นะตอนนี้เรากำลังออเดอร์อยู่นะคะ อย่างคะ
รีบเลยนะฮะ
เหลือสามสิบ
อ่ะมีไหม
ไม่มี อ่ะอะไร
น่าจะนิ่งแล้วแหละเนาะ สำหรับวันนี้นะคะคุณพี่ถ้าไม่มีใครฝากเบอร์เพิ่มเติมแล้วนะบังนะครับมาแล้วครับ
อ่า บังมาแล้ว
อ้าวไม่เห็นมีเลย
นี่ไงบังมาแล้ว
นี่ไง บังมาแล้ว
บังมาแล้วครับ
บังมาแล้วครับผม มีใครจะฝากเบอร์อีกไหม
มีไหมถ้าไม่มีไปแล้วนะ มีบ้า
อ้าว ออกรถเอกสารอะไรบ้างอาชีพ
มีบ้า
เอกสารโอ้ยค้าขายคุณพี่รูปถ่ายหน้าร้านนะคะเตียงค้าขายนะเตียง
ค้าขาย
เตรียม
ค้าขายเตรียมเอกสารดังนี้นะคะบัตรประชาชนทะเบียนบ้านรูปถ่ายหน้าร้านเท่านั้นจ้ะหรือถ้าเดินบัญชีก็ขอ statement มาด้วยนะคะ
X Series มีบอกครับ
X Series
X Series
เอ็กซ์ซีรีส์
X Series
พี่สำลี
X Series มีค่ะ X Series มีนะคะพร้อมจะติดต่อไปนะคะโอเคค่ะพี่สำรีนะคะ X Series มีค่ะไอ
พี่สเตฟ สตีฟ
ฮะ
ซีวิก
ซีวิกซีวิก
ชีวิต
พี่สเตฟนะคะสเตฟมีจ้ะซีวิกมีนะจ๊ะอ่ะลูกค้าหาให้เวลาสิบวินาทีสุดท้ายใครจะฝากเบอร์รีบฝากเลย
ไป สวยๆครับรถนะ คูแล้วบอกเขาไปดิคูแล้ว
โอเค
หูแล้วค่ะ
หูยูดอก
หูแล้วค่ะ
หูยูดอกว่าเป็นรถน่ะ
พี่สุพีรถข่อยกระสวยทุกคันละค่ะคุณพี่ค่ะ
มาผสม มาผสมอีสาน
ใช่
นะฮะหูแล้วจ้า นะฮะอ่ะสิบเก้า
แปดเจ็ดหกห้า
สิบแปด
มีไหมมีอะไรจะฝากเบอร์ไหม
มีไหมถ้าไม่มีไปแล้วนะ
ไปไหนคะ
เจ็ด
ไปเลยกลับบ้าน
ไปรุ่นหวย
อุ้ย
หยอกหยอกหก
เออ
วิดีโอนี้ไม่มีเสียง
ห้า สี่ค่ะทีมงานหลังกล้องมีเบอร์อีกไหม
ไม่มีแล้วครับ
สาม สอง หนึ่งและหมดเวลาสำหรับการไลฟ์สดในรอบนี้แล้วนะคะเดี๋ยวเลยทีมงานขอ
อ่าพี่สำลีมาอีกหนึ่งสิทธิ์
พี่สำลีไม้หนึ่งสิทธิ์ค่ะ มีไหมถ้าไม่มีหนูจะปิดสิบปีโปรโมชั่นนะ
พี่พี่คนนี้ฝากซ้ำ
ใช่
by us one.
โอเค ฝากแล้วอย่าฝากซ้ำนะ อ่าถ้าไม่มีใครฝากเบอร์เพิ่มเติมแล้วเดี๋ยวกับทีมงานขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ